สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everybeam Channel บีมนะคะ วันนี้นะคะพวกเรา เอ๊ะไม่ใช่พวกเรา วันนี้มีบีมคนเดียวนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปกับเพื่อนๆนะคะ อ้าววันนี้บีมมาคนเดียวก็ก็เฟียวได้ ก็เฟียวได้อ่า <laughs> โอเค คอนเทนต์ที่บีมจะทำวันนี้ก็คือ บีมจะรวบรวมคณะวิศวกรรมศาสตร์ทุกภาควิชามาอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ แต่จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่เจาะจงภาควิชา พูดรวมๆก่อน
ถ้าน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากให้เจาะจงภาคว่าภาคนี้ของลาดกระบังเป็นยังไงคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ
จะบอกว่าสิ่งที่บีมกำลังจะพูดทุกภาคต่อต่อไปนี้เนี่ยบีมจะพูดอิงจากปีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพราะว่าแบบอนาคตมันอาจจะมีการลดหรือว่าอนาคตมันอาจจะมีการเพิ่มอะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้เนาะเอาไว้ถ้าบีมรู้อะไรเพิ่มในอนาคตเดี๋ยวบีมจะมาอัปเดตทำเป็นคลิปอัปเดตให้แล้วกันนะคะ เออภาคแรกที่บีมจะพูดถึงนะคะก็คือภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ภาคนี้เนี่ยเลือกสาขากันตอนจบปีสองนะคะ ก็คือตอนขึ้นปีสามนั่นเอง อันนี้คือเพื่อนบีมเนี่ยบอกมาว่าสาขาของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามสาขานะคะ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ แล้วก็สาขา network นะคะ ให้ผู้เรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยเลือกสองในสาม หรือว่าถ้าตัวเองไหว หรือแบบรู้สึกว่าแบบเวลามันเหลืออะไรเงี้ยเราสามารถเลือกทั้งสามอันก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเลือกสองในสามกันอ่าประมาณนี้นะคะ น้องๆภาคคอมคิดไว้หรือยังคะว่าจะว่าจะเรียนสาขาไหนอ่ะอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งรีบเลือกตอนปีสามนะคะ โอเคมากันที่วิศวกรรมภาคที่สองก็คือวิศวกรรมเครื่องกลนั่นเองนะคะ วิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยของลาดกระบังเลือกตอนปีสองเทอมสองนั่นเองนะคะอ่าปีสองเทอมสองถามว่ามีสาขาอะไรบ้าง วิศวกรรมเครื่องกลของลาดกระบังตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดสองสาขานะคะ สาขาแรกก็คือวิศวกรรมเครื่องกลเลย สาขาที่สองก็คือวิศวกรรมขนส่งทางราง หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเครื่องรางภาคเครื่องรางประมาณนี้นะคะ โอเค ภาคที่สามภาคที่สามก็คือภาคเคมี Chemical Engineering ของเรานั่นเองนะคะ ภาคเคมีจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือบีมเคยไปเข้าค่ายของวิศวิศวกรรมเคมีเนาะตอนม.ปลายอ่ะบีมถูกแนะนำมาว่ามันจะมีทั้งหมดสองสาขา ก็คือเป็นวิศวกรรมเคมีปกติกับ วิศวกรรมปิโตรเคมี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนบีมบอกมาประมาณว่าเขารวมให้เป็นสาขาเดียวกัน ก็คือไม่มีการเลือกสาขานะ ก็คือเข้ามาวิศวกรรมเคมีก็คือเรียนวิศวกรรมเคมีตลอด สี่ ปีเลย ซึ่งจบมาเนี่ยก็สามารถไปทำปิโตรเคมีได้เหมือนกัน อันนี้เพื่อนบีมก็แนะนำมานะคะ
เออลืมบอกไปเหมือนกันนะว่าวันนี้ที่บีมจะพูดบีมจะพูดภาคภาคปกติเนาะภาคปกติทั้งหมดเลยจะไม่พูดอินเตอร์จะไม่พูดภาคต่อเนื่องนะหรือว่าใครอยากให้บีมทำเกี่ยวกับภาคอินเตอร์หรือว่าวิศวกรรมต่อเนื่องก็สามารถเมนบอกไว้ได้เลยนะคะ
จะเป็นภาคที่สี่ ภาคที่สี่ก็คือวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมไฟฟ้าของลาดกระบังเนี่ยจะคล้ายๆกับภาคอุดตรงที่ว่าเขาใช้เกรดในการเลือกสาขาเหมือนกัน วิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยเลือกตอนปีสองเทอมสองนะ ย้ำว่าปีสองเทอมสองนะคะ สาขาที่มีเนี่ยก็จะเป็น power power ก็คือเป็นไฟฟ้ากำลังกับสาขาที่สองก็คือ energy energy ก็คือ energy ก็คือแบบเกี่ยวกับพลังงานประมาณนั้น อันนี้เพื่อนบีบอกว่าก็ใช้เกรดเข้าเนาะ มาที่ ภาคที่ห้ากันค่ะ ภาคที่ห้าใช่ไหมโอเค วิศวกรรมวัดคุมนะ เออ วิศวกรรมวัดคุมเนี่ย อันนี้คือบีมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ คือบีมรู้สึกว่ามันบีมไม่ชัวร์ว่าเขาเลือกสาขากันตอนปีไหน อันนี้บีมขอ อันนี้บีมขอละไว้แล้วกันเนาะ เอาไว้ถ้าบีมรู้เดี๋ยวบีมจะคอมเมนต์บอกหรือว่าจะทำคลิปเพิ่มให้นะคะ วิศวกรรมวัดคุมเนี่ย เขารับแบบต่อเนื่องเลยนะ เป็นวิศวกรรมต่อเนื่องด้วย สาขาที่มีของวิศวกรรมวัดคุมเลยเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สาขาโหมีเยอะมากเลยนะคะ อันแรกก็คือเป็นวัดคุมปกตินะคะ อันที่สองก็คือ automation อันที่สามก็คือ mechatronic นะคะ อันนี้สาม สามสาขานี้จะอยู่ในวิศวกรรมวัดคุมนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ภาคที่หก ภาคที่หก เป็น เป็นภาคที่ผู้หญิงสวยที่สุด อ่า ไม่ต้องแปลกใจภาคอุตสาหการนะคะ ภาคอุดเนี่ย เราจะใช้เกรดเข้าเหมือนกันกับคล้ายๆกับวิศวกรรมไฟฟ้า อ่า เกรดที่ใช้เข้าเนี่ยก็เหมือนกับการจองพื้นที่ที่บีมบอกนั่นแหละว่าใครเกรดสูงก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน ณ ตอนนี้นะคะ ณ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สาม สาขา สาขาแรกก็คือวิศวกรรมอุตสาหการแบบโดยตรง หรือที่ภาคอุดเราจะเรียกกันว่าอุดหลักนะคะ ภาคที่สองก็คือวิศวกรรมการผลิต เป็นเกี่ยวกับการออกแบบเนาะ โอเค แล้วก็อันที่สามก็คือวิศวกรรมอาหาร อ่ะ โอเคนะคะ เรามาต่อกันที่ภาคที่เจ็ดกันนะคะ ภาคที่เจ็ดก็คือภาควิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ภาคนี้เนี่ยจะไม่มีการแยกสาขา อ่า จะไม่มีการแยกสาขา จะเรียน เอ่อ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปตลอดจนกว่าจะจบปีสี่เลยนะคะ สี่ปีเลย ก็ภาคที่แปดโหเราไปกันอย่างเร็วเหมือนกันนะ ภาคที่แปดเนี่ยก็คือวิศวกรรมโทรคมนะคะ หรือว่าเป็นชื่อเต็มว่าวิศวกรรมโทรคมนาคมนั่นเองนะคะ ภาคนี้เนี่ยเขาอันนี้รุ่นพี่บีมบอกมาว่าจะไม่มีการเลือกสาขานะคะ ก็คือจะเป็นการเรียนภาคนี้แหละจนจนจบปีสี่เลย แต่ว่า เราจะมีการเลือกความถนัด ความถนัดเนี่ยจะเลือกกันประมาณตอนปีสาม แต่บีไม่แน่ใจว่าเป็นปีสามเทอมหนึ่งหรือว่าปีสามเทอมสองนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะแบบเหมือนรุ่นพี่บอกมาว่าเขาจะทำโปรเจกต์แล้วก็เขาจะเหมือนแบบว่าให้คิดว่าตัวเองชอบเกี่ยวกับทางด้านไหนที่เรียนแล้วก็ทำโปรเจกต์เรื่องนั้น ส่วนเราพอเราชอบด้านไหนแล้วก็ไปฝึกงานด้านนั้นประมาณนี้นะคะ ต่อไป วิศวกรรมอันที่เก้าก็คือวิศวกรรมโยธานะคะ วิศวกรรมโยธาเนี่ยไม่มีสาขาเหมือนกันนะ เราเรียนวิศวกรรมโยธาจนจบสี่ปีเลย เรียนตลอดจนกว่าจบสี่ปีเรียนด้วยกันไปเลยนะคะ แล้วส่วนภาคสุดท้าย ภาคสุดท้ายก็คือภาควิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะนะคะ วิศวกรรมนี้เนี่ยจะไม่มีการเลือกสาขาเหมือนกัน ประมาณนั้นนะคะ อันนี้บีมย้ำทีนึงนะคะว่าที่บีมมาพูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแบบภาคปกติหมดเลยเนาะ จะไม่มีภาคอินเตอร์ จะไม่มีวิศวกรรมต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าใครอยากให้บีมรีวิว หรืออยากให้บีมพูดถึงอ่ะหรืออยากให้บีมเจาะว่าวิศวกรรมโยธาคืออะไร เอารุ่นพี่มาพูดหน่อยได้ไหมคะ คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เม้นต์ไหนโดนดันขึ้นมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวบีมจะทำให้ก่อนเลยนะ ใครอยากดูอะไรเม้นไว้ได้เลยนะ บีมรอทำคลิปอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย